คือเรื่อง พระรับเงินรับทอง ความจริงแล้วนะ ที่เขาเถียงกันใน โลกออนไลน์ใน รายการต่างๆเป็นต้นนะ แต่ความจริงแล้วต้นเหตุจริงๆ ต้นกำเนิด หรือสาเหตุจริงๆแล้วนะ เรื่องเงินเรื่องทองนี่ที่จริงแล้ว พระไม่ได้มีปัญหากับเงินกับทองนะ หรือเงินเงินทองก็ไม่ได้มีปัญหากับพระ แต่คนที่มีปัญหาจริงๆแล้วนะก็คือโยม หรือฆราวาสที่มีปัญหา หลักๆเลยนะ อันนี้คือ เรื่องต้นสาเหตุจริงๆอ่ะ คือเกิดจากญาติโยมฆราวาสของ <coughs> ของยุคนั้นๆและยุคนี้นั่นเองที่มีปัญหา อ่ามาดูต้นเหตุคร่าวๆ อย่างเรื่องต้นเหตุคร่าวๆนี่ในนี่นะ <coughs> อันนี้แต่ว่าในนี่เขาเขาพิมพ์มาย่อๆแต่ว่า เท่าที่ระวีเคยอ่านมามันจะยาวกว่านี้นิดหนึ่งนะจะยาวกว่านี้ คืออย่างเรื่องในนี่นี่ ต้นเหตุก็คือ พระที่มีชื่อว่า นันทสากยบุตรในสมัยก่อน คือได้เข้าไป รับนิมนต์ฉันภัตตาหารในบ้านของคนหนึ่ง ในบ้านของคนคนหนึ่ง และที่นี่ของโยมคนนั้นนะของฆราวาสคนนั้นนะ อ่า อันนี้คือใช้ศัพท์อาจจะผิดนิดหนึ่งนะต้องขออภัย คืนของฆราวาสคนนั้นน่ะ วันนั้นเตรียมภัตตาหารที่จะถวายพระ และก็มีเนื้อสัตว์นะใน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 ตำราเขียนไว้ว่ามีเนื้อสัตว์ที่เตรียมเอาไว้ แต่ที่นี่เด็กคนหนึ่งมันตื่นเช้ามาแล้วมันอยาก อยากก็เลยขอกินเนื้อกินเนื้อสัตว์ของ ของที่เตรียมไว้จะถวายพระนะ แต่ที่นี่มันก็เลยไม่มีอาหารพอเอาไปให้เด็กก่อนก็เลยเหลือแต่ ไอ้เหลือแต่เงินภาษาเรานะ เหลือแต่เงินก็เลยไม่มีอะไรให้ตอนนั้น ฆราวาสคนนั้นก็เลยเอาเงินนี่ถวายแก่พระ ในสมัยนั้นนะถวายแก่พระอุปนันทสากยบุตรเนี่ย พอถวายเสร็จแล้ว ในตำรานั้นกล่าวไว้ว่า มันมีฆราวาสบ้านใกล้เคียงนั่นแหละ ใกล้เคียงนี้ ไอ้ตำหนิแก่ฆราวาสผู้ที่ให้เงินพระนี่ไปว่าเอาเงินให้พระทำไม ก็คือเอาให้ทำไมพระไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำอะไร คือไม่ไม่ควรที่จะให้เงินเก็บทำนองนี้แหละ อ่า ก็คือติเตียนกันไปติเตียนกันมาเถียงกันไปเถียงกันมา ความจริงแล้วก็คือฆราวาส ในยุคนั้นนั่นแหละเถียงกันเอง ว่าไม่ควรเอาเงินให้พระเถียงกันไปเถียงกันมาก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราว ไอ้เสียงดังเออกระเลิกเฮฮาเหมือนกับยุคปัจจุบันนี่แหละเถียงกันในโลกออนไลน์พระรับเงินไม่ได้ ความจริงแล้วเงินน่ะ ถ้าเกิดว่าฆราวาสในยุคนั้นไม่มีปัญหา พุทธะอาจจะไม่ได้บัญญัติว่าห้ามรับเงินก็ได้นะ เนี่ยแต่ทีนี้มันมีเรื่องราวปัญหาแบบนี้แหละ ว่าใช้เงินเหมือนพระเหมือนฆราวาสยังไงนี่ก็เลยห้ามมาตั้งแต่นู่นมา อ่า และอีกสาเหตุก็คือ ไอ้สมัยนั้นน่ะถ้าถือเงินไปปุ๊บนี่มันมีโจรไปดักปล้นดักตีเอาสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนะมันจะเป็นลักษณะนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราใช้แบบนั้นมันก็เหมือนฆราวาสเกินไปทีนี้พุทธะท่านก็เลยห้ามมาเลยสมัยนั้นนะ
พี่สวัสดีครับ พี่ครับ เราของพกหนังสือไหมครับพี่สวัสดีครับ หมวกกันน็อกไปดิพวก พวกเอาไว้ดิ มียี่สิบบาทไหมนี่อะไร ผมไม่ได้มาหาพี่นานเลย